เจ้านางละอองคำทำสิ่งที่ไม่ควรทำซะแล้ว เพราะฝีมือของปอบผีเจ้าอีกฉากสำคัญของละครเจ้านางค่ะ
ฉากนี้แฟนๆ ดูแล้วอาจบอกว่าเจ้านางละอองคำทำเกินไปหรือเปล่า แต่เมื่อความโกรธความเสียใจอัดแน่นจนถึงเวลาระเบิดละอองคำก็ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นแม้กระทั่งผู้เป็นพ่อก็ไม่เว้นค่ะ ทับทิมมนรินออกตัวเลยว่าฉากอารมณ์ฉากนี้ยากสุดๆ เพราะต้องเก็บความคับแค้นไว้ในใจ ไม่มีน้ำตาสักหยด มีแต่มาดโหดแบบปอบละอองคำแผลงฤทธิ์จัดเต็ม มาพร้อมเอฟเฟกต์คอนแทคเลนส์เสริมความน่ากลัว เห็นแบบนี้อย่าทำให้เจ้านางละอองคำเคืองเด็ดขาดแล้วจะหาว่าไม่เตือน
พอรับผีต่างวงมาเลี้ยงปุ๊บก็เลยไม่เอาผีปู่ย่าเลย
ที่ตบเนี่ยเพราะว่าเราโกรธที่เขาไปเอาบรรพบุรุษของเราที่เราเคารพเนี่ยที่เราศรัทธาเนี่ยทิ้งไป
เริ่มมีผีปอบเข้ามาสิงและอะไรแบบนี้ค่ะตาก็เลยเปลี่ยนสีกลายเป็นสีแดงทุกคนก็ตกใจ
ฝากเรื่องนี้นะครับเนื้อหาเข้มข้นแล้วก็มีคติสอนใจอยู่มากมายครับ
เจ้านางคืนวันจันทร์และอังคารนี้สะพรึงทั่วหน้าจอ7สีแน่นอนค่ะ